ก็ทำไปเรื่อยๆนะฮะนะครับ ในความหมายทุกวันนี้นะครับ ลุงพลเองนะครับ เขาพยายามที่จะให้ลุงพลน่ะตกหลุมพรางนะครับ ตกหลุมพรางนะครับก็คือลุงพลคือคนต่อคอนเทนต์ได้ดีนะครับ นะฮะ เขา ลุงพลก็ผมว่าลุงพลรู้นะครับว่าการพูดกับคนเหล่านั้นเนี่ย ลุงพลจะไม่เลือกพูดชื่อเห็นไหมครับ นะจะไม่เลือกพูดชื่อ พูดแรงได้นะพูดแรงได้ ลุงพลไม่ได้ไม่ได้พูดชื่อคนนะครับ แต่ตอบโต้แบบแรงๆได้นะครับ บางที เราต้องให้ ให้ให้เกียรติลุงพลเนาะ เอ่อบางทีเราก็จะไปมองไปเอา ไปเอาตัวเองเปรียบเทียบลุงพลมากไป อย่าลืมนะลุงพลก็คือชาวบ้านของพวกเราทั่วไปนะครับนะ ก็ไม่ใช่พระอิฐพระปูนเนาะนะครับแต่เชื่อว่านะครับ ลุงพลก็เป็นคนสาธารณะ นะระดับหนึ่งไปแล้วนะครับ ดังนั้นเราก็ให้กำลังใจนะครับซึ่งลุงพลก็มาอยู่ในจุดที่ผมว่า เป็นจุดที่ ดีที่สุด ตั้งแต่เกิดเรื่องมาเนาะนะครับในระบบที่ว่ามันค่อยๆกระจ่างนะจนจนทุกวันนี้นะครับลุงพลเหลือเหลือคดีเดียว เหลือคดีเดียวนะฮะ ตามจริงเนี่ยถ้าเราหรือคนใดคนหนึ่งที่สามารถมีความคิดปกตินะ มีแยกดีชั่วได้เนี่ย แล้วก็ เป็นกลาง คนที่เป็นกลางนะ เป็นกลางในความคิดผมต้องการ ให้คุณมองให้ ให้มันเป็นกลาง ส่วนพวกเราไม่ต้องห่วงครับเราเป็น เราไม่เป็นกลางนะครับ แต่เราก็เชื่อว่าการไม่เป็นกลางของเราเนี่ย เรายังไงก็สมองยังยึดคุณธรรมจริยธรรม เราไม่ได้เป็น เป็น อะไรสุดโต่ง นะครับ จริงๆผมกับมองว่าความเป็นลุงพลคือความเป็นกลาง ความเป็นลุงพลคือความเป็นกลางเพราะว่า ผมจะมอง ระหว่างดีกับชั่วไง นะฮะ กลางไม่เข้าไปชั่ว แต่อยู่ในฝั่งดี ผมจะบอกอย่างนี้มันมองสองด้านอยู่แล้วไม่ดีก็ชั่ว นะครับดังนั้น คำว่ากลาง ของคนที่จะมองเนี่ยนะฮะบางที ถ้าท่านเห็นว่าอาจารย์ พูดเป็นกลางเพราะว่าอยู่อยู่ฝั่งลุงพลอยู่ฝั่งลุงพลนะครับ จริงๆแล้วผมกลับมองว่าผมอยู่ฝั่งดี ผมอยู่ฝั่งดีถ้าใครจะเป็นกลางมันก็จะดูเหมือนว่าคุณยังไม่ดียังไม่ชั่วเนี่ย นะครับแต่ถ้าการเสพ เสพข่าวนะครับก็ต้อง เอ่อ มันจะต้องนึกถึงความเป็นธรรมอยู่ดี มันไม่มีใครที่ไม่มีความเป็นธรรม ส่วนเป็นการกลางแต่ละแบบก็พูดยากนะถ้ากลางในการเป็นสื่อเนี่ย นะครับ ก็คือคำว่ากลางเนี่ยก็คือ ถ้าจะให้สื่อคิดระหว่างดีกับชั่วไม่ได้เลย ดังนั้นสื่อก็เป็นคนที่ที่แค่ รายงานสิ่งที่เกิดขึ้น นะครับ ดังนั้นนักข่าวอย่าใช้ความคิดตัวเองเข้าไป นักข่าวอย่าใช้ความคิดตัวเองเข้าไป นักข่าวทางการเมืองเยอะแยะครับ ส่วนมากก็จะคิด จัดกลุ่มจัดทีมว่า นักข่าวช่องไหนอยู่ฝั่งไหนแบบนี้นะครับมันจริงๆแล้ว มันมันไม่ถูกต้องนะครับ คำว่าสื่อมันไม่ถูกต้องอยู่แล้วครับ นะครับยกเว้นว่าคุณจริงใจ จงใจที่จะ ไม่เป็นกลางเช่นด่าไฟฝ่ายเดียวตลอดเลย นะอาจจะเป็นยุคใหม่ที่ว่า มันแบ่งแยกกันเรียบร้อยในสังคมนะฮะ อ้าวใครอยากฉันฟังฉันก็แสดงว่าเกลียดฝั่งนู้น ประมาณนี้นะ นะดังนั้นเรื่องของลุงพลเรื่องเรื่องของลุงพลเนี่ยตอนนี้เหลือคดีเดียวนะฮะ ส่วนคดีอีกคดีหนึ่งเนี่ย เราพูดมานานแล้ว ดังนั้นท่านมีความกังวลอะไรอีกกับลุงพลส่วน สามมหามารเนี่ยผมคิดว่ามันเข้าถึงลุงพลไม่ได้ แต่มันต้อง กำลังโดนโดนการตามราวีตามกระชากหน้ากากตามฟ้องร้อง คุณเห็นคนเหล่านี้ อยู่ด้วยกันเดินไปเดินมาคุณคิดว่าเขาไม่เครียดน่ะเป็นไปไม่ได้เขาเครียดครับ เครียดหนึ่งหนึ่งเครียดในการทำมาหากินแน่นอน สองเครียดในสิ่งที่ตามล่าเขาอยู่ ตามล่าเขาอยู่นะครับความจริงตามล่าเขาอยู่ นะฮะ มันก็ตอบโต้บ้างพวกเรานะครับแต่ว่าตัวมันเองถูกตามล่าด้วยกาลเวลา กาลเวลาตามล่าพวกมัน ก็คือความจริงอ่ะ พวกนี้มันต้องพยายามบิดเบือนความจริงบิดเบือนอยู่ตลอดเวลา ตราบใดที่ยังมีคนเชื่อหลังจากบิดเบือนแล้วมีคนเชื่อเนี่ย มันจึงมีกำลังใจในการบิดเบือน ส่วนคนเชื่อมันก็เอาเรียกว่ามันเป็นเวรกรรมของเขา ดังนั้นเรื่องทุกวันนี้ นะครับ หนึ่งช่วยสนับสนุนสินค้าผลิตภัณฑ์ของลุงพลอย่าทิ้งนะครับยัง ยังสนับสนุนสนับสนุนกันอยู่ใช่ไหมนะครับนะฮะ ก็เป็นกำลังใจนะครับเป็นกำลังใจนะครับ อะไรใช้ดีนะก็ให้ยอดตรงนั้นมันปังๆตลอดไป นะครับมันปังๆตลอดไป นะฮะ สิ่งที่ลุงพลได้ช่วยกันทำในจำปาดงเนี่ยนะครับหนึ่งแน่นอนครับ อย่าไปว่าเขานะครับ ก็คือเมื่อมีคนท่องเที่ยวที่ไหนมันก็ต้องมีการกินอยู่กินดื่ม กินดื่มแล้วก็ซื้อกลับบ้าน ซื้อเป็นของฝาก ซื้อเป็นที่ระลึก ดังนั้น ทุกที่ ในประเทศไทย ที่มีการสร้างนะครับในชุมชนต่างๆโดยเฉพาะ สร้างเกี่ยวข้องกับ เรื่องศรัทธาต่างๆเนี่ยนะครับ ดังนั้น ไม่ได้มี ไม่ได้มีแค่ ตรงลุงพลที่จะมีคนไป จับผิดจับอะไรนะครับดังนั้นเรื่องนี้ไม่ต้องห่วงนะครับ เพราะทุกที่เขามีหมดนะครับทุกที่เขามีหมด ระหว่าง ทางวัดกับทาง ทางวัดกับเรื่องของเอกชนนะ ถ้าพูดถึงหลักของพระพุทธศาสนา ของวัด ไม่สามารถถ้าจะยึดนะ มันคือมันละมันเกินมานานละนะครับมัน มันเกินเขาเรียกว่าอะไรนะ มันถูกละเลยมานานนะครับดังนั้นวัด วัดก็คือไม่มีเทพมารพรหมไปอยู่ในวัด นะครับ ส่วน การ จะนำไปสร้าง สิ่งศรัทธาอื่นๆไปอยู่ในวัดจริงๆแล้วมันก็ มันก็มีขอบเขตของมันนะครับดังนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นอยู่ที่จำปาดงผมกลับมองว่า นี่คือสิ่งที่เหมาะสมที่สุด สิ่งที่เหมาะสมที่สุด นะครับเพราะว่าหนึ่ง ไม่ทำลายไม่ทำลาย ความเป็นของวัด ไม่ทำลายความเป็นของวัดแต่มันเป็นของเอกชน อะไรเป็นของเอกชนเนี่ย ยังไงมันก็ ผมว่ามันมีภาษีดีกว่า ถ้าไปเจอวัดวัดบางวัดไม่มีแต่เทพมารพรหม สมมติอย่างนี้นะ ก็จะถูกคารหาได้ว่า จริงๆวัดมันจะแปลงไปเป็นศาสนาอื่นหมดแล้ว นะครับ เราก็กลัวว่าวันหนึ่งศาสนาพุทธจะหายไป วันนั้นท่านจะเสียใจที่สุด นะครับ ดังนั้น เราก็พูดยากเนาะเรื่องละเอียดอ่อนนะครับแต่ว่าอะไรเป็นของเอกชนผมถือว่า เป็นเรื่องที่ดีส่วนใครจะมองว่าโอ้โหสร้างมาเพื่อจะอุ้ยขายดอกไม้ได้วันเท่าไหร่ เขาต้องซื้อมา เขาไม่ได้บังคับคุณซื้อมาเองก็ได้ เป็นต้นเหมือนไปวัด ท่านซื้อสังฆทานที่นั่นหรือท่านซื้อสังสังฆทานข้างนอกเข้าไปเป็นต้น ถ้าท่านไปซื้อสังฆทานข้างในสังฆทานนั้นเขาห่อไว้เพื่อเปลี่ยนเป็นเงิน ดังนั้นมันก็ไม่ตรงคำว่าสังฆทานนะครับ มันมีหลายอย่างผิดเพี้ยนไป สังฆทานคือ สิ่งที่ท่านอยากไปถวายท่ามกลางสงฆ์ นะครับท่ามกลางสงฆ์ นะครับ เป็นสิ่งที่จำเป็น แต่ตอนนี้ก็จะมีสังฆทานเวียน คือเอาเป็นว่าจริงๆแล้วก็คือ ไม่ต้องถวายสังฆทานหรอก ก็คือมีตู้หยอด มีตู้หยอดก็หยอดไปเลยมันมันยังดูดูดีกว่า เช่นหยอดค่าน้ำค่าไฟเพราะว่า วัดมีแต่มีแต่พัดลมกับ กับแอร์ วัดมีแต่พัดลมกับแอร์ครับมันก็ เปลืองมากกว่าหมู่บ้านเราเปลืองมากกว่าบ้านเราด้วยซ้ำนะครับ ส่วนไฟ ไฟสว่างเนี่ยผมอยากให้พัฒนาวัดเนี่ย วัดเนี่ยมาเพื่อ ถ้าเป็นไปได้นะครับ ถ้าผู้ที่มีจิตศรัทธานะครับ ทำอะไร ที่ไม่ทำให้วัดวาอารามต้องเปลือง ค่าไฟนะ โดยเฉพาะการให้แสงสว่างนะครับ ท่านสามารถไปตามวัดต่างๆแล้วก็เดี๋ยวนี้มันมี เสาไฟแบบ แบบไม่ต้องใช้ไฟฟ้า จบเลย ลดค่าใช้จ่ายให้วัด นะครับโดยเฉพาะค่าไฟนะครับไฟสว่างก่อนนะครับ นะครับไฟสว่างก่อนนะครับ ลักษณะง่ายๆนะอย่างนี้นะครับ สวัสดีครับวันนี้ผมก็เนื่องจากขึ้นแป๊บเดียวผมก็ได้ไม่ได้วาง กุญแจให้นะครับต้องขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับคุณตาอ๋องตาแอ๋งสิ <laughs> คุณตาแอ๋งฟังโคนนะครับสวัสดีครับคุณ เอ็น บี แปดสิบสอง วัยละเริง <laughs> วัยละเริงนะครับนะครับขอบคุณนะครับคุณหนูแดงนะครับคุณริขิตคุณทาโร่ นะครับคุณติตี้นะครับนะครับ เอส ดี เอ็น เอส นะครับผมคุณชาเรลคุณ คุณจันยานะครับผมนะครับ คุณเบนคุณ คุณประนอม คุณสายฟาดนะแอดพยาไกรครับผมนะสวัสดีครับ คุณทาโร่คุณเอ เอ ซี เอส นะครับ นะครับ คุณบุญรอบนะครับ คุณ อ่านะครับ อันนี้จะชื่อเดิมนะแอดโอ๊ตครับสวัสดีครับผมนะครับ นะแอดโอ๊ตมาแล้วนะครับ คุณจำนงครับ คุณนิดานะครับผมนะฮะแอดแสงสวัสดีครับนะครับ นะฮะ คุณ แอดแสงนะครับ แอดอะไรอีกนะครับ โอเคนะครับ ประมาณนี้เนาะ <laughs> ขอบคุณมากครับ โอ้โห ได้ห้าร้อย ห้าร้อยไลค์นะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ ผมก็รู้สึกตึงๆ <laughs> นะนะครับ เอาเป็นว่านะครับ วันนี้ผมก็เหนื่อยทั้งวันเลยนะครับ ในการหนึ่ง ทำ เพราะว่า เอกชนนะครับ จะต้องทำเหนือกว่า โรงเรียนรัฐ นะครับ ก็คือ ทำเพื่ออยู่ อยู่เพื่อทำนะฮะ ดังนั้นช่วงนี้ ครู นะครับ อาจารย์ทางฝ่าย เอกชนเนี่ยต้องลำบากทุกปีทุกปีในการหาเด็กนะครับ นะครับ ในการหาเด็ก แย่งเด็ก หาวิธีที่จะให้เด็กมีความเชื่อมั่น แล้วก็มาสมัครนะครับ มันเป็นหน้าที่ของคุณครูนะครับ ดังนั้นผมก็จะไปตอกไม้ จะไปทำไม้ จะไป ขึ้นป้ายต่างๆเนาะ มันก็มีความสุขอีกแบบถ้าไม่เบื่อ <laughs> นะนะฮะ ต่อมาก็คือมากรอกคะแนนช่วงนี้ จะต้องรีบประกาศคะแนนคนที่จบปวสสองนะครับ จะต้องไปต่อนะครับ ผมสอนเช้าสิบห้อง นะครับ สอนภาควันอาทิตย์อีก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า โอ้โห สิบห้องเหมือน เอ่อ เกือบสิบห้องนะครับ ก็คือทำคะแนนยี่สิบ เกือบยี่สิบห้อง โอ้โห หน้ามืดเลยนะครับ หน้ามืดเลยนะ ดังนั้นถ้าอาจารย์ ทำไมอาจารย์ไม่ขึ้นช่วงเช้า ช่วงเที่ยง ช่วงบ่าย ก็นั่นแหละครับ กำลังวุ่นวุ่นอยู่ <laughs> แต่ว่าก็พยายามหา เอ้ย จะขึ้นได้ไหมเนี่ย จะขึ้นสักหน่อย อ้าว คนมาแล้วนะครับ นะ ต้องขออภัยนะฮะ ดังนั้นถ้าอาจารย์ไม่ได้ขึ้นช่วงใดก็ขออภัยนะฮะ แต่ถ้าขึ้นก็ขอให้มาเป็นกำลังใจเนาะ หรือจะไปเอาข้อมูลต่างๆนะครับ ถ้ามีเวลาผมจะพยายามอัด นำเนื้อหามาอัดไว้ วันนี้จะพูดอะไรก็พูดเรื่องเดียว เรื่องเดียวก็จบรีบจบเลยนะครับ แล้วก็อัพขึ้น ผมจะคิดอย่างนี้มากกว่า ถ้างั้นผมแย่นะ <laughs> คือทั้งวันสองวันไลฟ์น้อยเนี่ยนะครับคือ ไม่ได้หมายความว่าท่านไม่ได้ดูนะครับ คือผมไลฟ์น้อย นะครับ แต่ถ้าไลฟ์น้อยคนดูน้อยก็จบนะครับ ดังนั้นทำไมผมตำสารวันเตี้ยลงครับ เพราะว่าผมขึ้นแล้วมันมีคนดูแค่สองสามร้อย สมัยก่อนต้องพันห้าสองพัน มันก็จะทำให้ลงปุ๊บมันจะคนขึ้นเป็นหมื่น หนึ่งชั่วโมงห้าพันสองชั่วโมง สามชั่วโมงหนึ่งหมื่นมันก็จะ มันก็จะ ถือว่าเป็นมาตรฐานของยูทูบเบอร์นะครับ ช่องใหญ่ แต่ตอนนี้ช่องใหญ่ผมมาขึ้น ครั้งละสองร้อยมันก็เหมือนกับว่า วันหนึ่งผม ผมต้องขึ้นห้าครั้ง เช่นผมลงนี้ผมจะได้ หนึ่งพัน กว่าวิว หนึ่งพัน กว่าวิวนะครับ เพราะว่าคนดูห้าร้อยไอ้หนึ่ง คนดูสองร้อยเนี่ย ถ้าผมลงหนึ่งชั่วโมง หนึ่งพัน วิว ผมจะต้อง ผมจะต้องขึ้นแล้วก็อัพวิดีโอ สิบวิดีโอ ต่อวันนะครับ เพื่อให้ได้ หนึ่งหมื่น วิว ต่อวันนะครับ มิฉะนั้นก็ มันก็อยู่ มันก็อยู่ไม่ได้นะครับ ตอนนี้ผมก็ถือว่าถ้าจะหวังเงินคืออยู่ไม่ได้นะครับ